นี่เลยครับ เต็นท์วิ <laughs> ชื่อเหมือนภาษาไทยนะ Vidalido อาร์มิลิโอนิดนึงก็เลยเป็นดูเป็นฝรั่งขึ้นมาหน่อยนะฮะ นะฮะ อันนี้นะฮะนานๆจะเห็นคู่กันนะฮะ เลยถือโอกาสมาดูรีวิว แล้วก็ถามจากผู้ใช้จริงเลยด้วยนะฮะ นี่มันก็จะสวยเท่แบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่แหละฮะ นี่ตัวสีขาวนะฮะ แม่ก็ถือว่าสวยมากๆนะ โดยเฉพาะมันมีเขาเรียกชะง่อน <laughs> flysheet นะฮะ เป็นเหมือนระเบียงที่มีเสาหนึ่งมาให้นะ ตอนที่ซื้อมาเขาก็จะให้มาสองเสาเลยนะฮะ เนี่ยเป็นเสาระเบียงแล้วก็เป็นเสาตัวตั้งเต็นท์นั่นเองนะฮะ เนี่ยครับ นี่เนี่ยทรงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ถ้า เอ่อเราไม่อยากให้มันมี flysheet แล้วก็ออกได้นั่นเองนะฮะ นี่มันเท่มากเลยนะ นี่มาชมด้านหลังนะฮะ นี่ด้านหลังนะฮะ ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้นะ แต่ไม่สามารถตั้งขึ้นมาได้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคไหมดูมันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็เขาเรียกมันทำให้ดูแอโร่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่ว่าก็ต้องดึงให้ตึงนะฮะ นี่ถือว่าโอเคเลย นี่มีรูระบายอากาศนะฮะ อยู่ด้านนี้เลยนะฮะ แล้วก็เป็นเสานะครับ อันนี้ก็คือสามารถถ้าสมมติว่าไม่อยากกางแบบนี้นะ ก็สามารถเนี่ยมันจะมีซิปนะฮะ หดเก็บนะฮะ แล้วก็ปิดคลุมแบบนี้เลย ปิดคลุมมันก็จะเป็นทรงแบบกระโจมสุดๆไปเลยนะฮะ ทุกด้านเลย แต่ว่าสามารถเปิดออกได้นะฮะ จะพับก็ได้นะฮะ นี่เมื่อกี้ถามจากพี่เขาแล้วนะฮะ บอกว่า อันนี้ อันนี้จากผู้ใช้จริงเลยนะนี่เขาบอกว่าสิ่งที่ดีมากๆเลยคือมันกางง่ายนะ ดูแบบนี้นึกว่ามันจะกางไม่แบบดูจะดูซับซ้อนอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วกางง่ายมากๆนะฮะ ก็คือขึ้นเสานะครับ แล้วก็ไม่ใช่ขึ้นเสาเลย ต้องติดสมอบกนะนะ ตามจุดเรียบร้อยปุ๊บขึ้นเสาตึงดึงนี้ออกมานะฮะ แล้วก็มีเสากลางเสาด้านหน้าสองอันจบเลยนะฮะ นี่นะฮะ ให้ดูไป นานๆเห็นกลางคู่มันเท่มากนะฮะ อันนั้นเหมือนดู <laughs> เหมือนมีเสาส้มซ่อนอยู่ด้วยนะ <laughs> ดูเสาส้มซ่อนด้วยนะฮะ จุดเสียของมันนะ ก็คือถ้า <laughs> ไม่มี คือถ้าพื้นปักสมอบกไม่ได้นี่จบเลยนะ นะ เอาหินดันก็ไม่ได้นะ เอามีไก่ด้วย อ่ะ ให้ดูนะฮะ นี่ เป็นพรีเซนเตอร์ไปเลยนะฮะ ไก่ นะฮะ ของรุ่นแบบนี้ นี่ ดูยี่ห้อนี้ไว้เลยนะฮะ กำลังมาเลยนะฮะ ยี่ห้อนี้มีหลากหลาย เขาเรียกหลากหลายแบบด้วยนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ มันก็จะมีตัวให้ดึงนะฮะ ถ้าดึงแบบตึงๆทุกอันมันก็จะสวยแบบนี้นั่นเองนะฮะ นี่เลย แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า อุ๊ย <laughs> ไม่ร้อนด้วยนะฮะ นะ สามารถที่จะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อากาศอย่างเงี้ย โอเคเลยทีเดียว แม่ดูมันกลาง มันมันเท่มากเลยนะ Vidalido นะ ผมเคยเห็นในตัวที่มันเป็นแบบคนเดียวก็เท่เหมือนกัน คือมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเขาเหมือนให้ไฟชีตออกมาแล้วก็แหงนออกมาแบบเนี้ย แล้วถ้าไม่ต้องการกลางแบบนี้นะ ก็พับปั๊บ มันก็จะกลายเป็นเหมือนด้านหลังแบบแบบนั้นนั่นเองนะฮะ ถือว่าโอเคมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครชอบรุ่นนี้นะฮะ เป็นเขาเรียกทรงกระโจมนั่นเอง กำลังมาแรงสุดๆนะฮะ แล้วยิ่งเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวนี้มันก็จะ work มากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ฮะ ข้อเสียคือต้องมีสมอบกนะฮะ ไม่มีมันก็จะตั้งไม่ได้นั่นเอง มันก็จะตั้งไม่ได้ แล้วก็ใส่หินก็ไม่ได้นะ เพราะมันต้องการความตึงพอสมควรนะ แหม มันต้องการความตึงพอสมควร โอเค ประมาณนี้ใครชอบก็ไปซื้อหามาใช้กันได้นะฮะ นี่เจ้าเต็นท์วิการดาไม่ใช่ Vidalido นั่นเองครับ